สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการส่งฟรีนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ สำหรับนะคะ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี พิเศษนะคะ เป็น อี พี พิเศษรวบรวมพระกล่องของน้องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ส่วนมากจะเป็นพระของหลวงปู่มหาศิลานะคะ พี่ๆดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการน้องได้เลย หรือว่าจะบอกเป็นชื่อรุ่นก็ได้นะคะ นะ ราคาแบ่งปันทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งน้องขอเริ่มเป็นลงยาแดงรุ่นสาริกาลิ้นทองนะคะ รุ่นสาริกาลิ้นทองนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลงยาแดงนะ ขอเริ่มที่องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ สาริกาลิ้นทองนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้น้องไม่ค่อยได้เปิดมานานมากเลยนะพี่นะนะสำหรับรายการของหลวงปู่มหาศิลานะคะ อันนี้ก็เลยว่า ทยอยเอาพระออกมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ องค์นี้นะคะน้องขอที่องค์ละห้าร้อยบาท นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้า เป็นเนื้ออัปปาก้า เป็นเนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผิวแบบไม่ไม่ได้มีรองยาไม่มีอะไรนะ เป็นเนื้อเพียวๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดที่สามร้อยบาท รายการที่สองนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่สามร้อยบาท รายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สาม รายการที่สามเป็นงานหน้ากากทองนะคะ เนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาท รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นงานลงยาเขียวหน้ากากทอง ลงยาเขียวหน้ากากทองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ นะ หน้าคมๆสวยๆแบบนี้นะคะ องค์นี้ขอที่หกร้อยบาทนะคะ งานหน้ากากทองนะ รายการที่สี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นหน้ากากสีเงิน รุ่น อันนี้เป็นรุ่นสาริกาลิ้นทองนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รายการนี้สี่ร้อยบาท รายการนี้น้องเปิดที่สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้านะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นสาริกาลิ้นทองนะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเพียวๆนะคะ เป็นเนื้อเพียวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เนื้อผิวลุ้งๆสวยๆนะคะ องค์นี้สามร้อยบาท องค์นี้เปิดราคาที่สามร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่หกต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ สาริกาลิ้นทองนะพี่นะ สิริจันโทด้านบนแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นสาริกาแบบนี้นะ เลขโค้ดอันนี้ก็มีมานะคะ นี่เลขโค้ดห้า อันนี้ห้าสิบแปดนะ เลขโค้ดสองหลักด้วยนะคะ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ ได้มารายการไม่ซ้ำกันเลยนะพี่นะ นะ น้องเก็บสะสมไว้รายการไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหน้ากากทอง ลงยาสีแดง ขอบสีน้ำเงิน องค์นี้หกร้อยบาทนะคะ องค์นี้เปิดราคาที่องค์ละหกร้อยบาทนะคะ อันที่แปดนะ ไม่มีแล้วมั้ง นะ มาต่อกันที่รุ่นหลวงพ่อยืนนะคะ รุ่นหลวงพ่อยืนเนี่ยจะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ ที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรกนะคะ ที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการแรกนะคะ องค์ละ อ่า เป็นรายการที่เก้านะ เป็นรายการที่เก้าได้โค้ดหนึ่งหนึ่งซะด้วยสิ อ่า สวยๆเลยนะ เก็บไว้เนี่ย อ่า องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะ เป็นเนื้อผิวสีทองทองนะ เป็นเนื้อผิวสีทองทองแบบนี้ รายการที่สิบนะคะ อันนี้ต่อไว้แปดแปดแปดนะพี่นะ นะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบนะ สามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดง รายการที่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อยืนพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ ได้โค้ดเลขตัวเดียวแปดนะคะ อ่า เลขโค้ดเลขตัวเดียวเลขแปดสวยๆนะคะ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ รายการที่สิบสองนะคะ หนึ่งหกเก้า องค์ละสี่ร้อยบาทหน้ากากทองนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทหน้ากากทองนะคะ ต่อไปก็เป็นทองหน้ากากเงินนะคะ เป็นทองหน้ากากเงินนะคะ ทองหน้ากากเงินนี่เป็นรายการที่ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนะคะ ทองหน้ากากเงินนะ ต่อไปรายการที่สิบสี่เป็นเนื้ออัลปาก้า รายการที่สิบสี่เป็นเนื้ออัลปาก้าองค์ละสามร้อยบาท นะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะ หน้าหลวงพ่อคมๆเห็นแววตาหลวงพ่อเลยนะพี่นะ นะคะ องค์นี้นะ สวยๆเห็นแววตาหลวงพ่อเลยนะคะ เนื้อผิวเนื้อหนาๆอยู่นะ สาม สอง สาม สี่ อ้าว เลขเรียงนะ องค์นี้เลขเรียงนะพี่นะ องค์นี้เลขเรียงนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ องค์ละสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เหรียญรูปไข่เลื่อนสมณศักดิ์ เหรียญรูปไข่เลื่อนสมณศักดิ์ลงยาสีน้ำเงิน ลงยาสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญนี้เปิดแบ่งปันสี่ร้อยบาท เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็น เหรียญรุ่น มหาโชคนะคะ เหรียญรุ่นมหาโชคนะคะ จะต่อโค้ดสามรวยมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ต่อโค้ดสามรวยมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เห็นความคมชัดเจนอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดรายการน้องได้เลยนะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดรายการน้องได้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะสามร้อยบาท เหรียญนี้สามร้อยบาทนะคะ มีสองเหรียญนะพี่นะ มีมาสองเหรียญนะ อันนี้เป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญมหาโชคนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะคะ มหาโชคนะคะ ต่อโค้ดสามรวยด้านหน้าแบบนั้นเลยนะ นี่นะคะ ต่อโค้ดสามรวยแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงลงยาสีเหลืองหน้ากากสีทอง ลงยาสีเหลืองหน้ากากสีทองแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ น้องเปิดแบ่งปันนะ หกร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่หกร้อยบาทนะคะ หน้ากากสีทองสวยๆนะคะ แล้วก็มีลงยาแดง แล้วก็มีเหรียญลงยาแดงหน้ากากสีทองนะ โห ลงยาแดงนี่สีขึ้นมากเลยนะพี่นะ ลงยาแดงนี่สีขึ้นมากเลยนะ สวยมากนะคะ และยิ่งหน้ากากสีทองนะแบบนี้นะ ผิวแบบสวยมากเลยนะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ รายการนี้นะ น้องเปิดแบ่งปันหกร้อยบาทนะพี่ๆ น้องเปิดแบ่งปันที่หกร้อยบาทนะคะ ชอบใจถูกใจนะคะ เนี่ยแต่สวยมากเลย ส่วนตัวนี้ชอบมากเลยนะคะ ลงยาสีแดงนะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะคะ องค์ที่ยี่สิบแล้วกัน เป็นเสมา เป็นเหรียญเสมา สมปรารถนารวยหมื่นล้านหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์ละสามร้อยบาท รายการนี้น้องเปิดที่สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ถ้าเป็นเนื้อเพียวๆนะพี่นะ เป็นเนื้อเพียวๆแบบนี้นะ เอาไปเลยที่สามร้อยบาท เปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองเป็นเนื้อทองแดง รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะ องค์ละ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ เนื้อทองแดงนะคะ สวยๆนะคะ รายการนี้นะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นหน้ากากสีทอง เป็นเสมา รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้าน หน้ากากสีทองเนื้ออัปปาก้านะ รายการนี้นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะคะต่อไปเป็นเหรียญไหว้ครู เหรียญไหว้ครูนะคะ เป็นเหรียญไหว้ครู ไหว้ครูอันนี้เป็นของปีหกห้านะคะ ไหว้ครูปีหกห้านะคะ สามร้อยบาท รายการที่ ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท แล้วก็รายการที่ ยี่สิบห้านะคะ เป็นเนื้อเดียวกันเลย เนื้อปากกาสวยๆเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะ ผิวคมๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะ องค์ละ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก รายการที่ ยี่สิบหก เป็นลงยาสีแดง เป็นลงยาสีแดงนะคะ สี่ร้อยบาท น้องเปิดที่ สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นหลวงพ่อยืนงานหน้ากากนะ เปิดที่ ห้าร้อยบาทแล้วกันนะคะ รายการนี้ รายการนี้น้องขอที่ ห้าร้อยบาทนะคะ ลงยาสีม่วงนะคะ สีม่วงมากด้วยบารมีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ ขอที่ ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญไหว้ครูใช่ไหม เป็นเหรียญพุทธศิลป์ไหว้ครูเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นปีหกสี่นะ องค์นี้เป็นปีหกสี่นะคะ เปิดที่ สามร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นเหนือดวงนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงชุบทอง เป็นเหรียญเหนือดวงเนื้อชุบทองแบบนี้นะคะ ถ้ายิ่งใส่กรอบทองบอกเลยว่าสวยมาก แต่น้องเปิดแบบนี้นะคะ เหรียญเพียวๆนะ สามร้อยบาท ถ้ากรอบเพิ่มด้วยก็ สี่ร้อยบาทนะพี่นะ นะคะ ถ้าใส่กรอบ สี่ร้อยบาทนะคะ เนื้อชุบทองนะ ต่อไป เป็นรุ่นนารายจาก หน้ากากสี เงินนะคะ นารายจากหน้ากากสีเงินนะคะ ผิวทองแดง ผิวไฟ สวยๆ แบบนี้เลยนะ ผิวทองแดง ผิวไฟสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะ รายการที่ สามสิบเอ็ด เป็นเหมือนเนื้อนวะเลย เนื้อนวะห่วงเชื่อมรมดำรุ่นพันพันล้านนะคะ รุ่นพันพันล้านนะคะ หน้ากากทอง รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทละกันนะคะ เปิดแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทละกันนะคะ แบ่งปันเลยนะ ราคานี้นะ สำหรับ อี พี พิเศษ อี พี นี้เลยนะคะ สามสิบเอ็ด แล้วนะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการที่ สามสิบสอง เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ เหรียญโชคเหนือเมฆลงยาสีแดงนะคะ ด้านหลังเป็นยี่ก่อหงนะคะ ด้านหลังเป็นยี่ก่อหงนะคะ นี่สวยๆนะคะ ลายเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูความคมชัดของหน้าตาได้เลยนะคะ ดูความคมชัดของหน้าตาเหรียญได้เลยนะคะ แบบนี้นะ สวยๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะ รายการที่ สามสิบสอง นะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ ห้าร้อย บาทนะคะ องค์ละ ห้าร้อย บาทนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสาม รายการที่ สามสิบสาม โชคเหนือเมฆลงยาสีน้ำเงินหลวงปู่มหาศิลานะคะ นี่สวยๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ได้ยี่กอหงนะ ด้านหลังเป็นยี่กอหงนะคะ ศิลามหาเฮงนะคะ รายการที่ สามสิบสาม น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะพี่นะ เป็นเนื้อทองทิพย์แบบนี้นะคะ เป็นเนื้อทองทิพย์ เนื้อสีทองทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีทองทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อย บาทนะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า รายการที่ สามสิบห้า เป็นเนื้อชุบทอง เอ้ย ชุบเงิน นะ รายการที่ สามสิบห้า เป็นเนื้อชุบเงินนะ สวยๆคมๆแบบนี้นะคะ สวยๆคมๆแบบนี้นะคะ นี่รายการที่ สามสิบห้า นะ องค์นี้ สามร้อย บาทนะคะ องค์นี้ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สามสิบห้า นะ ต่อไปรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ รายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆดูตามชอบเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าดูไม่ทันนะพี่นะ ถ้าดูไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ องค์ละ สามร้อย บาทนะ อืม ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดบอกเลยองค์นี้สวยมาก ขอที่หกร้อยบาทนะ น้องขอที่หกร้อยบาทนะคะ ลงยาสีน้ำเงิน ลงยาสีน้ำเงินนะคะ สวยๆแบบนี้นะ ขอที่หกร้อยบาท ขอที่หกร้อยบาทรุ่นพันพล้านนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหนือดวงหน้ากากทอง เป็นเหนือดวงหน้ากากทองนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เห็นชัดเลยนะพี่นะ ส่องให้ดูให้เห็นชัดๆกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้า รายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญรูปไข่เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นเหรียญรูปไข่เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่มหาศิลานะพี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการนี้ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระผง เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะคะ เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะคะ รายการนี้นะคะ นี่ดูพระนะพี่นะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ มีองค์เดียวนะคะ รายการนี้พิเศษเลยนะ องค์เดียวนะคะ สี่ร้อยบาท เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ด้านหลังก็มีรอยจานมานะพี่นะ ด้านหลังก็มีรอยจานมานะคะ รายการที่สี่สิบ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรุ่นหนึ่งครบรอบหกสิบปีนะคะ เป็นรุ่นหนึ่งครบรอบหกสิบปีนะคะ นะ หน้าหลวงพ่อยังแบบยังดูหนุ่มอยู่เลยนะพี่นะ นะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นราย เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเนื้อทองแดง รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่สวยๆเลยนะ นะคะ ไฟส่องเห็นหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะ สามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นที่ระลึกพญาหนูเผือกนะคะ ที่ระลึกพญาหนูเผือกนะคะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ รายการนี้นะคะ ผิวเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผิวเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะพี่นะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นรุ่นพญาหนูเผือกนะคะ ที่ระลึกพญาหนูเผือกนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นหนูเผือกแบบนี้นะคะ มีถุงเงินถุงทองด้วยนะพี่นะ รายการนี้นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบห้า รายการที่สี่สิบห้านะคะพญาหนูเผือกนะ องค์นี้สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ที่สามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะพี่หน้าหลวงพ่อสวยๆมีมิติมากเลยนะนี่ นะดูใกล้ๆยิ่งสวยเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระกิ่ง เป็นพระกิ่งนะคะ อันนี้ใต้ฐานนี้จะเป็น เขาเรียกว่าทองแดงนะ เป็นฐานทองแดงแบบนี้นะคะ เป็นฐานผิวแบบน่าจะเป็นทองแดงนะพี่นะเนี่ย เป็นสีแดงนะฐานทองแดงนะคะ นะคะ เป็นพระกิ่งชินบัญชรนะ เป็นพระกิ่งชินบัญชรนะคะ คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้นะคะสี่ร้อยบาทนะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ดนะคะ อุ้ยได้โค้ดสวยๆเลยนะคะ รายการนี้ขอห้าร้อยบาทนะ รายการนี้เนาะขอที่ห้าร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ พระกิ่งชินบัญชรนะคะ ใต้ฐานนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะคะ สวยๆนะคะ องค์นี้ขอห้าร้อยบาท รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ยิ่งมียิ่งรวยรวย ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ สี่สิบแปดนะคะ ลงยาสี สีน้ำเงินหรือสีฟ้านี่ เหมือนสีฟ้าก็เหมือนนะ อ่า ลองดูนะคะ ลองดูนะพี่นะ เนี่ยตามที่พี่ๆเห็นเลยนะคะ เหมือนจะลงยาสีฟ้านะ รายการนี้นะคะ ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ ขอที่หกร้อยบาท องค์นี้เปิดแบ่งปันที่หกร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบเก้าเป็นลงยาแดง เนื้อผิวเป็นเนื้อซาตินนะ เป็นเนื้อผิวซาตินนะคะ แบบนี้นะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้นะ ลงยาสีแดงนะคะ ขอที่หกร้อยบาทนะคะ ขอที่หกร้อยบาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบเก้าแล้วนะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบเป็นหน้ากากทองลงยาแดงนะคะ เป็นหน้ากากทองลงยาแดงเนื้อผิวนะคะ เนื้อผิวเป็นอาปาก้าแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผิวอาปาก้าแบบนี้นะคะ ลงยาสีแดงนะ ขอที่องค์นี้หกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบแล้วนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นลงยาสีเขียวนะคะ ลงยาสีเขียวอันนี้จะเป็นเหมือนเนื้อนวะนะพี่นะ อันนี้เป็นเนื้อนวะสีดำๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เปิดแบ่งปันที่หกร้อยบาท ลงยาสีเขียวหน้ากากสีทองนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสอง รายการที่ห้าสิบสองเป็นอาปาก้าลงยาเขียวลงยาจีวรนะคะห้าร้อยบาท รายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าสิบสองนะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะคะ รายการที่ห้าสิบสามนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงสอง เหนือดวง ที่กล่องเขียนว่าเหนือดวงสองนะพี่นะ ดูหน้าตาหลวงพ่อนะ ดูหน้าตาดูความคมชัดดูลายเส้นได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้นะ องค์นี้นะคะ เป็นน้ำเลิกด้วยนะ นะคะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละหกร้อยบาท เปิดแบ่งปันที่เหรียญละหกร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ รายการที่ห้าสิบสี่นะคะ เหนือดวงสองนะพี่นะ ดูความคมชัดดูความสวยได้เลยนะ อันนี้จะเป็นวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ เดี๋ยวขอดูเหนือดวงหนึ่งหน่อย ถ้าเหนือดวงหนึ่งนะพี่นะ จะเป็นสวนสงฆ์นะคะ จะเป็นสวนสงฆ์นะคะ อันนี้เป็นวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะพี่ นะ องค์อันนี้นะ เป็นปีหกเจ็ดนะคะ เหรียญละห้าร้อยบาทนะคะ เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงเหรียญละห้าร้อยบาทนะ รายการที่ห้าสิบสี่นะคะ มีมาสองเหรียญนะ ห้าสิบสี่แล้ว อันนี้ห้าสิบห้า อันนี้รายการที่ห้าสิบห้านะคะ องค์ละห้าร้อยบาท องค์ละห้าร้อยบาท รายการที่ห้าสิบห้านะคะ นี่นะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ รายการนี้นะ เหนือดวงสองนะคะ รายการที่ห้าสิบห้านะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ ดูความสวยได้เลยพี่ นะ ดูความสวยได้เลยนะ คมชัดสวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปรายการสุดท้าย รายการสุดท้ายนะคะ เป็นเนื้อนวะ เป็นเนื้อนวะนะคะ แบบนี้นะคะ รายการนี้นะ ให้ดูความคมชัดใกล้ๆกันเลย องค์นี้หกร้อยบาทนะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ รายการที่ห้าสิบหก หกร้อยบาท รายการสุดท้ายนะพี่นะ นะคะ หมดแล้ว ยังไงนะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะ นะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดรายการแม่ค้าได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ